เรื่องจริงจากปากท่านยมบาล นรกขุมใหญ่ อยู่3จังหวัดนี้ หลวงปู่จันทาถาวโร หลวงปู่จันทาท่านเล่าว่า เมื่อออกพรรษาขณะนั้น เป็นฤดูแล้ง เมื่อปีพุทธศักราช 2494 ท่านได้ไปพักอยู่ที่วัดเฉลียงลับ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ วันหนึ่ง ก็เลยตั้งใจฝึกจิตตามวิธีการที่หลวงปู่ทับสอน มีประเด็นหนึ่ง ตั้งสัตย์ไว้ว่า จะไม่นอน วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ข้าวก็ไม่ฉัน ทำความเพียร อยู่ในอิริยาบถสาม คือ เดิน ยืน นั่ง เท่านั้น แล้วก็ตั้งใจมั่นอธิษฐานว่า ถ้านรกสวรรค์ นิพพานมีจริง ก็ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงทรงบันดาลให้ได้เห็นในวันนี้ หรือคืนนี้ จะได้สิ้นสงสัยว่า พระรัตนตรัยเป็นนายโก ผู้นำโลก คือหมู่สัตว์ออกจากวัฏทุกข์ได้จริง จากนั้นก็ออกเดินจงกรม ก้าวขวาว่าพุทโธ ก้าวซ้ายว่าธัมโม ก้าวขวาว่าสังโฆ เมื่อครบ3รอบแล้ว ก็ย่นคำบริกรรม เป็นก้าวขวาว่าพุทธ ก้าวซ้ายว่าโธ ทำอยู่อย่างนั้น ไม่ได้กำหนดเวลา มีแต่เดินกับยืนวันอย่างค่ำ จนกระทั่งถึง6 โมงเย็น จึงหยุดไปอาบน้ำชำระร่างกาย เสร็จแล้วก็ฉันน้ำร้อน จากนั้นเวลาเกือบ 6:30 น.แสงอาทิตย์จวนจะหมดแล้ว ก็เอากลดไปกางบนศาลา แล้วเข้าที่อธิษฐาน ตั้งใจมั่นว่า คืนนี้จะนั่งภาวนา เพื่อบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เอาบุญ และฝึกจิตให้รู้แจ้งเห็นจริง ในสัจธรรมต่างๆ นรก สวรรค์ นิพพานมีไหม ขอให้ได้รู้ได้เห็น เป็นไปจะได้สิ้นสงสัย จนกระทั่งล่วงไปถึง 2:30 น.มีนิมิตผ่านเข้ามา เป็นนายนิรยบาล8 คน เดินออกมาจากบ้านเฉลียงลับ รูปร่างสูงใหญ่มหึมา ขนาดมนุษย์เรา6 คน จึงจะเท่ากับเขา1 คนนะ ผิวเนื้อดำแดง สวมเสื้อผ้าสีแดง และมีผ้าแดงเคียนที่ศีรษะ มือถือง้าวปลายแหลม เดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้า ห่างประมาณ 2-3 วา เท่านั้น ท่านคนที่เป็นหัวหน้ากล่าวว่า ท่านอาจารย์ พวกข้าพเจ้าทั้ง8 คน เป็นนายนิรยบาล มาจากเมืองนรก จะมาเอาบุคคลผู้สิ้นอายุสังขาร ซึ่งเป็นหญิงสาวอายุ16 ปี เขาหมดเกษียณภพชาติแล้ว พวกข้าพเจ้าได้ไปทำลายธาตุขันธ์ของเขาให้สิ้นลมแล้ว เดี๋ยวเขาจะตามมาภายหลัง พวกท่านคือนายนิรยบาลมาจากนรกจริงหรือ จริง ผู้ที่ทำงานอยู่ในเมืองนรก เหมือนกับพวกข้าพเจ้านี้ เรียกว่านายนิรยบาล นายนิรยบาลเปรียบเหมือนกับพลตำรวจ และมีจ่ายมบาล ซึ่งเปรียบเสมือนท่านอธิบดีกรมตำรวจ มีหน้าที่คอยควบคุมบัญชาการอีกที ถามเข้าไปอีกว่า พวกท่านที่ได้ไปทำงานอยู่ในเมืองนรกนั้น ได้ทำคุณงามความดีหรือความชั่วอย่างไร เขาก็บอกว่า ความดีทั้งหลายก็ทำ ความชั่วทั้งปวงก็ทำ ทำเอาหมดทั้งนั้นไม่เลือก เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว กรรมดีและกรรมชั่วนั้น จึงนำพาไปอุบัติบังเกิด เป็นนายนิรยบาล ผู้มีหน้าที่ต้องทำงานอยู่ในเมืองนรก อันหฤโหด จากนั้นก็ได้ถามเขาต่ออีกว่า นรกอยู่ที่ไหนเล่า เมืองนรกอันร้อนระอุนั้น อยู่ใต้ภูเขาเทวดาลงไป เป็นอีกเมืองหนึ่งต่างหาก ตั้งอยู่ระหว่างกึ่งกลางของทั้ง3จังหวัด ก็คือ เลย ชัยภูมิ และเพชรบูรณ์ นรกนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ประการใดเล่า เป็นทุกข์ล้วนๆ หาความสุขไม่มีแม้แต่น้อยหนึ่ง เป็นทุกข์อย่างไร ในดินแดนแห่งโลกนรกนั้น ทุกข์เพราะถูกต้มด้วยน้ำร้อน และถูกสังหารด้วยหอกดามกา พระด้ามคมของนายนิรยบาลเป็นทุกข์อย่างนั้น หาสุขไม่มีแม้เศษเสี้ยววินาที พวกท่านที่ทำงานอยู่ในเมืองนรกนั้นเล่า เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ร้อน ด้วยเหตุผลประการใดบ้าง เป็นทุกข์ครึ่งหนึ่งของบรรดาสัตว์นรกเหล่านั้น เป็นทุกข์อย่างไร ขณะที่ต้องลงโทษสัตว์นรก เป็นทุกข์ในขณะที่ไปสังหารสัตว์นรก ตรวจตาสัตว์นรก ถูกไฟนรกปิวขึ้นมาไหม้ ถูกน้ำร้อนกระเด็นขึ้นมาลวก เจ็บแสบแทบจะตาย นี่เป็นเพราะกรรมชั่ว ที่สะสมไว้ เมื่อครั้งยังชาติเป็นมนุษย์โน้น จึงให้ผลเป็นทุกข์อย่างนั้น ครั้นพอเลิกจากงานในเมืองนรก ก็กลับมาอยู่ในปราสาทราชมณเฑียร กินของทิพย์อยู่สุขสบาย เพราะบุญกรรมดี สะสมไว้แต่ครั้งยังมีชาติเป็นมนุษย์นั้น คนไทยนี้คงจะไปนรกกันหมดใช่ไหม เปล่า คนที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และศีลธรรมอันดีงามนั้น ไม่ได้ไป ถึงไปแล้วก็ไม่ได้ลงนรก แสดงว่าคนไทยนี่ ไม่ว่าอยู่ใกล้ไกล เมื่อตายแล้ว พวกท่านต้องไปนำเขามาทั้งหมด ใช่หรือไม่ ใช่ คนในเมืองไทยนี้ ไม่ว่าชาติใด ภาษาใด ศาสนาใด ทั้งนั้น มีรายชื่ออยู่ในบัญชีทิพย์ของจ่ายมบาลทั้งหมด เป็นระบบสากล เขาไปจดไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในที่ลี้ลับซับซ้อนอย่างไรก็ตาม จะโกหกพกลมไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าถามเขาไปอีกว่า นรกมีมากน้อยเท่าไหร่ เขาก็ตอบว่า เฉพาะในเมืองไทยนี้ก็มีหลายขุม ทั้งหมด รวมมี4ภาค ก็คงจะ4ขุมใหญ่ๆนั่นแหละ อาตมาก็เคยเห็นในมหาวิบากสูตร และในพระมาลัยสูตร ได้กล่าวว่า นรกมีทั้งหมด 457 ขุม ทีนี้ก็เลยถามเขาไปต่ออีกว่า เอาเฉพาะในเมืองไทยนี่แหละ เพราะต่างคนต่างอวดว่า ศาสนาของตัวนั้น เป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ ศาสนาพุทธก็ว่าผู้ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว อบายไม่ได้ไป ไฟนรกไม่ได้ไหม้ ส่วนศาสนาอื่นๆเขาก็ว่าฆ่าสัตว์ไม่บาปและไปสวรรค์ได้ เมื่อทำบาปหยาบช้าทั้งปวงลงไป พระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์นั้น จะเป็นผู้รับแทนทั้งหมด และว่าพระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์เป็นผู้สร้างโลก มันจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่านั้นหรือไม่ ไม่หรอกท่านพูดอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของคนหูหนวกตาบอดพูดหลอกลวงโลกและคนอื่นให้หลงตามกันเท่านั้น และเมื่อทำความชั่วลงไปแล้ว ก็ต้องได้รับผลของความชั่วนั้น และเมื่อทำความดีลงไปแล้ว ก็ต้องได้รับผลของความดีนั้น เรื่องของกรรมดีหรือบุญนั้น จะส่งผลให้เห็นว่าทางไปมนุษย์และสวรรค์สะอาดเตียนดีเหมือนกับเขาทางไว้ให้เรียบร้อยดีแล้ว ส่วนเรื่องของบาปหรือกรรมชั่วนั้น จะส่งผลให้เห็นไปว่าทางไปนรกนั้นสะอาดเตียนดี เปลวไฟในนรกก็ลุกรุ่งโรจน์ก็สำคัญว่าเป็นกองดอกไม้อันงดงาม สัตว์ทั้งหลายร้องไห้คร่ำครวญเลือดอาบตัวอยู่ก็สำคัญว่าเป็นสายสร้อยสังวาลสนุกสนานรื่นเริงบันเทิง นั่นก็เป็นเพราะบาปกรรมทำให้เห็นเป็นอย่างนั้น ส่วนทางไปมนุษย์หรือไปสวรรค์นั้น กลับมองเห็นว่าเป็นป่ารกชัก เป็นขวากหนามนั่นเอง เรื่องบาปเป็นเช่นนั้น ได้ซักถามเขาผู้ทำหน้าที่นายนิรบาลต่อไปอีกว่า สัตว์ทั้งหลายต่างศาสนากัน เมื่อตายไป และถูกท่านนำไปสู่เมืองนรกอันหฤโหดแล้ว ทำอย่างไรต่อไป เขาตอบว่า เมื่อถึงสถานที่นั้นแล้วจ่ายมบาลจะถามว่า เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำงานใดเลี้ยงชีพ บางคนก็ตอบว่าค้าขาย บ้างก็ว่าทำไร่ทำนา บ้างก็ว่ารับราชการ ต่างๆกันไป จากนั้นจ่ายมบาลจะถามต่อไปว่า นับถือศาสนาอะไร บางพวกก็ตอบว่าศาสนาพุทธ บางพวกก็ตอบว่าศาสนาคริสต์ อิสลาม ซิกข์ และฮินดู แตกต่างกันไป ทีนี้จ่ายมบาลจะถามถึงเทวทูตทั้งห้า หรือทูตะ แปลว่าเครื่องส่ง เครื่องรับรอง คือ 1. ชาติความเกิด 2. ชราความแก่ 3. พยาธิความปวดไข้ 4. มรณะความตาย 5. นักโทษในเรือนจำนั้น ท่านพิจารณาเห็นเป็นไปอย่างไร โดยถามไปทีละศาสนา ตอนแรกก็จะถามศาสนาพุทธก่อน ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ ทั้งหญิงชายก็ตอบว่า เป็นทุกข์ ทั้งนี้เพราะอำนาจของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นั้นฝังอยู่ในใจของเขา จึงดลบันดาลจิตให้เป็นปราชญ์ฉลาดรู้สิ่งทั้งปวงนั้น โดยไม่เก้อเขิน ไม่เดือดร้อนอาทรใจ องอาจกล้าหาญชาญชัยอย่างนั้น นับเป็นโชควาสนาของพุทธศาสนิกชน ต่อจากนั้นจ่ายมบาลท่านก็จะถามอีกว่า วัดหก กกห้า และสีมาทั้งแปดนั้นเป็นอย่างไร ตลอดจนหลักของพุทธศาสนาอื่นๆอีก เช่น วัดสาม วัดสี่ วัดห้า วัดหก โพชฌงค์เจ็ด สมถวิปัสสนากรรมฐาน และศีล สมาธิปัญญา ท่านทั้งหลายพิจารณาหลักการเป็นอย่างไร ด้วยอำนาจของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ฝังอยู่ในใจของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ เขาก็ตอบได้ ศาสนาพุทธสอนว่า เป็นอนิจจตา ไม่เที่ยงทุกขตา ก็เป็นทุกข์ อนัตตาก็ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ของเรา ทั้งหมดทั้งสิ้น วัตถุ คืออินทรีย์หก ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ศาสนาพุทธสอนว่าให้สำรวมให้ดี ตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรส เปรี้ยวหวานมันเค็ม กายจับต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง มโนน้อมนึกในธรรมารมณ์นั้นๆ ศาสนาพุทธสอนให้สำรวมให้ดี ไม่ให้ยินดียินร้ายในของเหล่านั้น ถ้ายินดียินร้ายก็เป็นเหตุให้ใจเศร้าหมอง เป็นทุกข์แน่นอน เพราะล้วนเป็นของไม่จีรัง วัดจิต คือโพชฌงค์จิต เป็นองค์เครื่องตรัสรู้ ได้แก่ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ เพื่อความรู้ยิ่ง วัดจิตคืออริยทรัพย์7ประการ ได้แก่ ศรัทธา ศีล หิริโอตปะ พาหุสัจจะ จาคะ และปัญญา สีมาแปด คือมรรคแปด เป็นเครื่องดำเนินให้ถึง ซึ่งความดับทุกข์ มรรคแปด ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโป ความดำริชอบ สัมมาวาจา กล่าววาจาชอบ สัมมากัมมันโต การงานชอบ สัมมาอาชีโว เลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายาโม เพียรละบาป บำเพ็ญบุญชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ มรรคแปดเป็นคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า ผู้ใดดำเนินตามจะนำให้ถึงซึ่งความดับทุกข์ ไปจนถึงปรมัตถสุข คือพระนิพพานเป็นที่หมายแล้ว สมถวิปัสสนากรรมฐานเป็นที่ตั้งสำหรับฝึกกายและจิต ให้จิตมีสติ มีปัญญา นำจิตเข้าสู่ความสงบได้ และเป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลสทั้งหมดออกจากดวงจิตได้ นั่นแหละ ผู้ที่มีใจนับถือศาสนาพุทธ เขาก็ตอบได้ถูกต้องทุกอย่าง จากนั้นจ่ายมบาลจึงว่า พวกท่านเป็นนักปราชญ์ฉลาดรู้ รู้จักศาสนาที่ดี เป็นศาสนาที่ล้างบาป เป็นศาสนาที่กลั่นกรองกิเลสได้จริง เป็นศาสนาที่บำเพ็ญบุญกุศล คุณงามความดีให้เกิดมีขึ้น เป็นศาสนาที่ป้องกันโลก คือหมู่สัตว์ไม่ให้ไปอบาย ถึงไปก็ไม่ได้เสวยทุกข์วิบากในอบายนั้น ฉะนั้นพวกท่านจึงไม่ต้องไปตกนรก แต่จะได้กลับไปเกิดในเมืองมนุษย์อีก นี่แหละเพราะอำนาจของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า และศีลธรรม ที่ได้ประพฤติปฏิบัติหมั่นเพียรอุตสาหะ ละเว้นทุจริต กาย วาจา ใจ ด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใสนั้น ติดตามรักษาอยู่เป็นนิจ จึงสมกับคำกล่าวที่ว่า ธัมโมหะเว รักขติ ธัมมจาริง ผู้ประพฤติธรรม ธรรมย่อมรักษา ไม่ให้ตกไปในโลกที่ชั่ว ธัมโมสุจินโน สุขมาวหิต ธรรมที่ประพฤติปฏิบัติมั่นคงดีแล้ว ทั้งกาย วาจา ใจ อบายไม่ได้ไปแน่นอน ไฟนรกไม่ได้ไหม้ จะมีแต่สุคติเป็นที่ไปล้วนๆ จากนั้นจ่ายมบาลก็สั่งให้นายนิรยบาล นำผู้ที่เคารพนับถือศาสนาพุทธนั้น กลับไปเกิดยังเมืองมนุษย์อีก ต่อมาจ่ายมบาลก็หันมาซักถามผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆว่า ศาสนาของท่านสอนอย่างไร ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆนั้นก็ตอบว่าไม่รู้ จ่ายมบาลก็ถามเรื่องวัดหก กกสี่กกห้า สีมาทั้งแปด และหลักสำคัญต่างๆที่เกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธศาสนาทั้งหมด ก็ตอบเขาไม่ได้เลย ดังนั้นจ่ายมบาลจึงว่า พวกท่านทั้งหลาย เหตุจะถูกหรือผิด ก็เป็นเรื่องของพวกท่านเอง วันนี้จะได้ไปลงนรกแล้ว เพราะผลที่ทำทั้งทางกาย วาจา ใจ ทุกอย่างเป็นกรรมของพวกท่านทำเอง อนัตตนา วักกตัง ปาปัง อัตตนา สังกิสิสติ อัตตนา อกตัง ปาปัง อัตตนา ววิสุทชติ ทำบาปเองย่อมเศร้าหมองเองนะ ความหมดจดและความเศร้าหมองเป็นของเฉพาะตน คนอื่นจะยังคงคนอื่นให้หมดจดและเศร้าหมองนั้น หาได้ไหม ฉะนั้นบุญก็ดี บาปก็ดี ตนของตนเองนะ เป็นผู้สั่งสม สะสมใส่ตนไว้แล้วนั้น บุญนั่นแหละ จะนำพาไปสู่สุคติ คือสวรรค์ ส่วนบาปนั้นจะพาดวงจิตของโลก คือหมู่สัตว์ไปสู่ทุกขติ มีอบายภูมิเป็นที่ไปเบื้องหน้า คือนรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน สี่สถานที่นี้ เป็นที่ไปของบุคคล ผู้ที่ทำบาป ไม่มีศีล ไม่มีธรรม ฉะนั้นพวกท่านวันนี้ จะได้ลงนรกแน่นอน ไม่ได้กลับไปเมืองมนุษย์แล้ว เพราะเครื่องรับรองป้องกัน คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ไม่มีในหัวใจของพวกท่าน ศีลธรรมคำสอนของนักปราชญ์ผู้ดีทั้งหลาย ไม่มีในหัวใจของท่าน พวกท่านเป็นโมฆะมนุษย์ เพราะเมื่อไปเกิดเป็นมนุษย์ ก็ไปพบกับคนพาลสันดานหยาบ ชักนำให้ทำความชั่วช้าลามก ถือศาสนาผิดศาสนา มหาโจรใหญ่นั่นแหละ หลอกลวงตนและบุคคลอื่น ทำความชั่วอยู่เป็นนิจ เพราะครูผู้สอนนั้น ก็ล้วนแต่เป็นคนมีกิเลสหนา ปัญญาหยาบทั้งนั้น อ้าว นายนิรยบาลคุมตัวไปลงนรก นั่นแหละ ไปเสวยวิบากกรรมในนรกขุมนั้นนานเท่าใด แล้วแต่กรรมของสัตว์นั้นว่ามีมากน้อยเพียงใด บางจำพวกก็หมื่นปี บางจำพวกก็แสนปี ถูกต้มด้วยน้ำร้อน และถูกสังหารด้วยหอกดามกา พระด้ามคมของนายนิรยบาล เป็นทุกข์ไปจนกว่าจะพ้นจากสถานที่นั้น เมื่อพ้นจากนรกแล้วไปไหนอีก พ้นจากนรกก็ไปเป็นเปรต พ้นจากเปรตแล้วไปเป็นอสุรกาย แล้วไปเป็นเดรัจฉานต่างๆนานา ท่องเที่ยวเกิดดับในภพน้อยภพใหญ่ ใช้กรรมใช้เวรอยู่อย่างนั้น ไม่มีวันจบสิ้นได้ เป็นทุกข์ยากแสนลำบาก เข็ญใจ ไร้ทรัพย์ อับปัญญา เพราะความดีของตนไม่มี นั่นแหละนายนิรยบาล ได้เล่าเรื่องต่างๆในเมืองนรกให้ฟังอย่างนั้น และก่อนจะจากไปเขาก็บอกว่า ท่านอาจารย์บวชในพุทธศาสนาแล้ว ก็จงไปเทศแนะนำพร่ำสอน พี่ป้าน้าอา ให้เขาทั้งหลาย เอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งเด้อ บำเพ็ญ ทาน ศีล ภาวนา อย่าได้ลดละ ชีวิตร่างกายล้วนแต่เสื่อมสลาย พิจารณาธาตุขันธ์ว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาอยู่เสมอ จึงจะเกิดความเบื่อหน่าย ไม่ยินดีในโลกสงสารอีกต่อไป จิตใจจะเห็นว่าธาตุขันธ์ไม่พอกับความต้องการ ไม่นานก็พลัดพรากจากกันไปเท่านั้น แล้วให้เร่งรีบ ตุริตุ ตุริตัง สีคะสีคะ รีบด่วนเร็วพลัน อย่าผัดวันประกันพรุ่ง รีบสะสมแต่บุญกุศล ทาน ศีล ภาวนา เดินจงกรม ยืนภาวนา และนั่งสมาธิ กอบโกยเอาบุญกุศลใส่ตนไว้ จะมากจะน้อยปราณีตปานใด ก็เป็นของเราหมด อันนั้นแหละเป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ สำหรับผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ ด้วยน้ำใสใจจริง แม้เพียงน้อยนิด ถึงไปแล้วก็ไม่ได้ตกนรกเป็นแน่นอน ส่วนผู้ที่นับถือมากนั้น ไม่ได้ไปนรก เพราะรายชื่อในบัญชีของจ่ายมบาลก็ถูกลบออกไปหมด เมื่อตายแล้ว เขาเหล่านั้นมีสวรรค์และพรหมโลกเป็นที่ไปเบื้องหน้า สำหรับผู้บุญพาวาสนาส่ง สะสมบุญกุศลไว้มาก ตั้งแต่ชาติปางก่อนโน้น และมาชาตินี้ได้ประสบพบปะกับนักปราชญ์ชาติเมธี ใจดีมีศีลธรรม แล้วก็ประพฤติวัดปฏิบัติ บำเพ็ญสมถวิปัสสนากรรมฐาน ยังจิตใจเข้าสู่อุปจารธรรมได้ และวิปัสสนาญาณก็เกิดขึ้น พิจารณาเห็นทุกข์ในภพน้อยภพใหญ่ ก็ล้วนมีแต่ตาย เกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น ไม่เว้นแม้คนเดียว ตายแล้วก็เปื่อยเน่าสาบสูญ ไม่มีอะไรเป็นของเขา เป็นของเราเลย นั่นแหละ ก็รื้อถอนกิเลสออกจากดวงจิต หมดเหตุหมดปัจจัยเมื่อไหร่ ก็จะได้บรรลุวิมุตติวิโมกขธรรม อันยิ่งใหญ่ ได้ชื่อว่า นิยโตมนุษย์ มนุษย์อันเยี่ยมเลิศประเสริฐแท้ เมื่อพวกเขาเหล่านั้น ดับขันธ์แล้วเข้าสู่พระนิพพาน พ้นทุกข์จากโลกสงสาร ไม่กลับมาเวียนเกิดเวียนตายอีก ไม่ต้องประสบความทุกข์ตลอดกาลนาน หมดเพียงแค่นี้ จากนั้นพวกนายนิรยบาลก็ลาจากไป จากประวัติหลวงปู่จันทาถาวโร วัดป่าเขาน้อย อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร